Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing.
What the heck พี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนาเว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate 6 บางครั้งอาจจะถึง rate 10 มีทั้งระบบ ID Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะเอ้ยทุกคน สวัสดีนะฮะ สวัสดีคนที่อยู่ในแกนไลน์และนิวเวอร์ทุกท่านนะครับ อยู่ผมซินฮาจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันใน Blox Fruits นะฮะ อัปเดตที่ 13 กับคลิปวิดีโอที่ 2 กันแล้วนะฮะ คลิปวิดีโอนี้จะมาเก็บตกของเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะฮะเราจะสอนวิธีการเปลี่ยนสีของผลมังกรนะครับ แล้วก็อีเวนต์ซานต้าที่เราเก็บจากตีมอนนะฮะ แล้วก็จะได้ candy มาแลกได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราสามารถแลกอะไรได้บ้างนะ แล้วก็แน่นอนรีวิวนะครับ เจ้าขาดำซันจิ motherfucker เวอร์ชันใหม่กันด้วยนะ อธิบายกันก่อนนะครับว่าขาดำซันจินะครับ ตอนนี้เขาได้ปรับใหม่นะ ขาดำซันจิที่ต้องใช้ 600 mastery เนาะ ตอนนี้ปรับเป็น 450 mastery เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ แล้วก็นะครับวิธีการเข้าไปเราก็ต้องมีกุญแจฟ้าก่อนที่สามารถ drop ได้จากเกาะใหม่นะครับ ไปเปิดห้องสมุดเนาะ เพื่อจะไปคุยกับฟูยุเพื่อแลกเจ้าขาดำมันนี้นะครับนะ ง่ายนิดเดียววิธีนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มันต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่นะ มันต้องบวกกับเงินด้วยนะครับ ประมาณกี่ล้านนะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วกันว่าใช้อะไรบ้างแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าความโหดของมันนั้นเจ๋งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเตะปกติกันก่อน นี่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 นะฮะโอ้เป็นการ เดี๋ยวมาดูท่า Z กันก่อนนะฮะท่า Z ครับผม Rocket Kick นะฮะใช้ mastery 100 กันเลยทีเดียวกด Z ยื้อรวบรวมฮะรวบรวมพลังแล้วก็ ถีบไปแล้วโอ้นี่มัน Rider Kick นะฮะคุณรู้ว่าดูมัดไรเดอร์ นี่มันมัดไรเดอร์ไฟหรือเปล่า Stand by Rider Kick ต่อนะฮะ ลอยเลย หน้าสั่นเลย ใช้ mastery 200ฮะท่า X มาดูกันนะครับทำอะไรเอ่ยท่า X หอยอุ้ยท่าเหมือนจะเตะบอลนะฮะหายจ้าอุ้ยท่าเตะลมฮะสามารถทำให้ต้นไม้นั้นล้มได้เลยทีเดียว ไม่หล่อเท่จริงๆเลยวะท่าเนี่ย อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งหายย่านี่ฮะโอ้โห เดี๋ยวมาดูท่า C กันนะฮะใช้ mastery 300ฮะเฮ้ย โอ้แย่ โอ้แย่ motherfucker แย่ต่อไป mastery 400 ฮะท่า V นั่นเป็นการเปิดขาไฟนั่นเอง ว้าวเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าท่านี้พอ combo กับท่า C จะเป็นยังไงนะครับท่า C จ้าโอ้ยหมุนเป็นลูกข่างเบเบด กูเลยยังชอบว่ะ มันเท่ว่ะถ้า X ดูดิย่าฮ่าอุ้ย burn ด้วย damage burn ไฟด้วยทุกคนถ้า Z โอ้โห มันรุนแรงมากพอเราเปิดท่า V เท่านั้นแหละ โหดจะจัดเลย โหดขึ้นมาทุก skill เลยฮะท่า X อีกรอบหนึ่งนี่นะฮะท่า Z นี่ แล้วก็ท่า C ได้ป๊บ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 นี่เป็นไง นี่แหละฮะคือความโหดของขาดำซันจิในรูปแบบใหม่นั่นเองนะฮะนี่คือขาดำซันจิที่ตื่นแล้ว แซวเล่นแซวเล่นหยอกหยอกนะฮะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้นะโอ้ขาลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดู item ใหม่กันนะครับว่ามี item อะไรบ้างเนาะแล้วก็ candy เนี่ยสามารถเอาไปแลกอะไรได้บ้างนะครับที่ไหนอะไรยังไงเนาะเพราะว่าคลิปที่แล้วเราแค่พูดลอยๆไปนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างแต่คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยทีเดียวนะฮะเอาจริงสามารถทำในโลกเก่าได้ด้วยนะทุกคนนะแต่ว่าผมจะโฟกัสในโลกใหม่แล้วกันเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะครับน่าจะอยู่โลกใหม่กันหมดแล้วนะ มาแล้วมาแล้วนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่คาเฟ่แล้วนะฮะคุณจะเรียกอะไรดีฐานทัพคาเฟ่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคการที่เรามี candy เนี่ยฮะนี่เลยคือ NPC ตัวแรกนะครับที่เราสามารถมาแลกกับมันได้ นะเราสามารถกดไปเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอตัวนี้สามารถแลกอะไรได้บ้างฮะนี่ฮะคูณ2 EXP 20 นาทีนะครับนะอันนี้เนี่ยเป็นการ re stat รีเผาอะไรพวกนี้นะครับใช้เท่าไหร่50 candy เองเหรอว้าวโคตรถูกเลยฮะแต่ละอันนะครับสำหรับสายฟรีก็น่าจะถูกใจสิ่งนี้นะฮะตอนนี้เรามีอยู่2 candy <laughs> เพราะว่าเราเอาไปแลกอย่างอื่นหมดแล้วทุกคนนะตัวแดงๆนี้ทำอะไรได้บ้างอ้าวเป็นการสุ่มผลนะฮะทุกคน random ผลนั่นเองใช้ครั้งละ100 candy นะฮะนี่จะสุ่มได้ประมาณทุกๆ1ชั่วโมงไม่ก็2ชั่วโมงนะไม่ได้เป็นการสุ่มถี่อะไรขนาดนั้นนะครับ นี่หรือเปล่านะใช่เลยตัวนี้แหละฮะทุกคนไอ้หำนี่แหละนะครับของต่างๆนะฮะก็จะมีหมวกของเอลฟ์นะครับ Santa hat นะฮะเรื่องหมวกซานต้าแล้วก็อันนี้น่าเป็นเรือทุกคนนะแต่ละอันก็จะมีใช้ 1,000 candy นะครับหมวกน่าจะใช้200นะครับซานต้าใช้400นะฮะสามารถมาแลกได้ฮะสำหรับใครที่มี candy ก็มารับอีเวนต์ได้นั่นเอง เดี๋ยวผมใส่ดูนะฮะปุ๊บนี่คือใส่แล้วนะเนี่ยนะครับใส่แล้วนะเนี่ยนะฮะเห็นไหมเห็นปลายมันไหม นั่นแหละนะครับ item ชิ้นนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเพิ่มอะไรบ้างนะเขาบอกว่าจะเพิ่ม 20% นะครับในการวิ่งนะฮะแล้วก็ 10% ให้กับ damage melee sword attack นะฮะแล้วก็ 5% cooldown นะครับ melee sword ด้วยลด cooldown เลยเนี่ยว้าวนะฮะเป็นหมวกที่ดีเลยเนี่ยนะครับเพิ่มหลายอย่างมากต่อไปก็หมวกซานต้าทุกคนนี่คือหมวกซานต้านะฮะต่อไปคือหมวกซานต้านะครับใส่ปุ๊บนี่เลยหมวกซานต้าคลอสนะฮะทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวมาดูกันนะฮะหมวกซานต้าก็จะเพิ่ม 30% นะครับในการวิ่งนะฮะ speed นะครับ 12.5% ให้กับ damage ของผลปีศาจและก็ซอสนะครับเพิ่ม 400 Energy กับ 400 เลือดนะครับว้าวดีนะดีนะหมวกที่ดีเลย และก็นะครับมันจะมีเรือลำใหม่ด้วยนะ คุณเรียกเรือลำใหม่ได้ปะเนี่ยนี่เลยเรือลำใหม่นะฮะเรือซานต้า <laughs> กูจะไปส่งของขวัญให้ใครวะเนี่ยดูเด้ โอ้ โคตรเพลียนะเพลียมากเลยเรือลำนี้นี่เลยฮะถ้ามีด้านหน้าจะมีกวางลากก็ใช่เลยทุกคนโคตรใช่เลยประมาณนี้สำหรับของที่ผมจะมารีวิวกันในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวไปดู ID ของผมกันบ้างว่าวิธีเปลี่ยนสีของมังกรนั้นเป็นยังไงนะฮะ ไปดูกัน let's go โอเคมากับหลวงเจ้ผู้ใช้ปานไฟแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนนะครับสีของผลมังกรกันตอนนี้ผมใช้สีม่วงนะทุกคนนะวิธีการเปลี่ยนสีมังกรนะครับให้มาที่เกาะใหม่ล่าสุดอันนี้เลยนะเกาะน้ำแข็งนะครับแล้วก็ไปที่ด้านหลังนะฮะมันจะมีวงล้อสีอยู่นะครับทุกคน วงล้อสีพวกนี้นะฮะสามารถเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อนะครับเรามี mastery ครบนะฮะนี่ฮะมันจะมีสีดำสีขาวสีเหลืองนะฮะอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถลอดห่วงเพื่อจะเปลี่ยนสีได้นะทุกคนนะลอดห่วงไปเลยนะครับส่วนสีไหนที่แบบแรงๆหน่อยก็เป็นสีเหลืองสีขาวสีดำอะไรพวกนี้นะฮะต้องใช้600 mastery นะมี400 500 600นะ วงสีพวกนี้จะนับตามค่า mastery ของเราเดี๋ยวผมลองสีแดงดูนี่ลอดสีแดงไปเลยแล้วก็กด V นะฮะนี่ แล้วก็จะกลายเป็นมังกรแดงสุดหล่อเท่ เป็นไง สุดเยี่ยมไหม นี่แหละฮะวิธี แล้วก็ปีกเราก็เป็นสีแดงด้วยอย่างเช่นผมเลือกสีฟ้านะฮะสีฟ้าเนี่ยก็เป็นสี original อยู่นะเดี๋ยวมาดูดิ จ้าฮ่านี่ฮะนี่คือสีฟ้า นี่แหละฮะสี original ในวันพีซเลย ประมาณนี้นะครับปีกเราก็จะเป็นสีฟ้าด้วยนะครับสีที่ผมชอบที่สุดก็คงจะเป็นสีแดงนั่นแหละเดี๋ยวมาดูสีส้มดิ สีส้มเท่ไหมอาจจะฮับปัตตฮู โอ้ก็เท่อยู่นะเหมือนมังกรจีนเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับวิธีการเปลี่ยนสีนะครับง่ายนิดเดียวนะครับปีกของเราก็จะเปลี่ยนด้วยอยากได้สีเหลืองมากเลยนะฮะแต่ว่ามันต้องฟาร์ม400 mastery นะโอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะคลิปนี้สั้นๆง่ายๆบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป